เมตตา รุ่งรัตน์ ไข่มุกดำแห่งเอเชียวัย เจ็ดสิบเก้า กะรัต คงไม่มีใครไม่รู้จักสำหรับเมตตา รุ่งรัตน์ นักแสดงอาวุโสวัย เจ็ดสิบเก้า ปี ซึ่งอยู่ในวงการบันเทิงมากกว่า หกสิบ ปี และแสดงมากกว่า ห้าร้อย เรื่อง หลายคนอาจจะไม่รู้ว่าในอดีตเมตตาไม่ได้มีผลงานแค่ในประเทศไทย แต่ยังโด่งดังไปไกลถึงต่างแดน ที่ทำให้เธอได้รับฉายาไข่มุกดำแห่งเอเชีย เมตตา รุ่งรัตน์ ดาราตุ๊กตาทองเจ้าบทบาทของหนังไทย หนังเรื่องแรกเด็ดดอกฟ้า ปี สองพันห้าร้อยสี่ ผู้แสดงนำอนุชา รัตมาน ภาวนาชนะจิต รับบทนางรอง ได้รับรางวัลตุ๊กตาทองนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมจากวัยรุ่นวัยคะนอง ปี สองพันห้าร้อยห้า ผลงานสร้างชื่อจอมใจเวียงฟ้า ปี สองพันห้าร้อยห้า น้ำตาลไม่หวาน ปี สองพันห้าร้อยเจ็ด คมพยาบาท ปี สองพันห้าร้อยหก คมแสนคม ปี สองพันห้าร้อยเจ็ด สามมงกุฎ ปี สองพันห้าร้อยแปด กลางดงเสือ ปี สองพันห้าร้อยหก เกาะสวาทหาดสวรรค์ ปี สองพันห้าร้อยสิบสอง เรารักกันไม่ได้ ปี สองพันห้าร้อยสิบสาม รอยลิขิต ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เมตตาเคยร่วมแสดงภาพยนตร์ต่างประเทศ สาม เรื่อง จึงไม่สงสัยว่าทำไมเธอจึงได้ฉายาไข่มุกดำแห่งเอเชีย เพราะเป็นดารานักแสดงที่มีใบหน้าสวยหวานและคมเข้มนั่นเอง แต่ก่อนหน้านี้ทำเอาหลายคนรู้สึกใจหายอยู่ไม่น้อย เมื่อเมตตาได้ออกมาเปิดใจว่าเริ่มมองเห็นไม่ชัดเหมือนเมื่อก่อนแล้ว และหลังจากนี้อาจจะไม่ได้เห็นแม่เน่งบนหน้าจออีก ถ้าจะถามว่าเหงาหรือไม่เหงา แม่เฉย เพราะว่าเราปฏิบัติธรรมจนจิตนิ่งแล้ว แม่ก็จะเฉย ธรรมเป็นสิ่งที่ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะให้ยึด ไม่ใช่แนะนำนะคะ แต่ว่ามันได้กับตัวแม่เอง ถ้าใครสามารถที่จะเข้าถึงธรรมของพระพุทธเจ้าได้ อันนี้จะถือเป็นเกราะคุ้มครองให้ตัวเองอย่างดี และจะเป็นสิ่งที่เป็นยารักษาใจอย่างดี ให้มองโลกได้หลักความเป็นจริงว่ามันเป็นอย่างนี้ แล้วก็แก้ปัญหาไป ให้นึกว่าเกิดขึ้น ตั้งอยู่ ดับไป อย่าไปยึดติดกับอะไร อย่าไปคิดว่าตัวเองเป็นดารา แม่ไม่เคยคิดค่ะ แม่จะคิดว่าแม่เป็นลูกจ้าง รับจ้างแสดง พอเขาจ้างมาแสดงแม่ก็มาเล่น มีแค่นี้ค่ะ แต่อยากจะฝากขอบคุณแฟนๆ แฟนคลับทั้งหลายนะคะ ว่าที่แม่มีทุกวันนี้ได้ก็เพราะว่ามีแฟนๆที่รักและเมตตากับแม่ แม่ถือว่าเป็นบุญคุณเลย แม่ตอบแทนด้วยที่ว่าแม่แสดงให้เต็มที่ ให้คนดูดูแล้วมีความสุข ดูแล้วชื่นใจ และผลสะท้อนกลับมาก็คือแม่ก็มีความสุข แม่ก็ชื่นใจ ไปไหนก็มีคนทักจำได้ว่าเป็นเมตตา อันนี้แม่เรียกว่าเป็นสิ่งที่จรรโลงโลกและจรรโลงใจ เป็นความรู้สึกที่ดีๆ เป็นความรู้สึกที่งดงามที่คนพึงมีต่อกัน